วงการ K-pop อ่วมหนัก ร่วงยกแผง สี่ค่ายเพลงดังของเกาหลี ดิ่งกว่า สามสิบถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ T-pop นั้นจะขึ้นมาแทน K-pop ทุกคนคิดอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียด พูดคุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ TNS Thailand Now ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวครับแอดมินขอฝากครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับการโหวตการเข้าไปชมผลงานและร่วมโหวตกดไลค์กดแชร์ผลงานของแอดมินนะครับที่ได้ร่วมส่งคลิปเข้าประกวด ในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลนะครับ สามารถเข้าไปชมคลิปและฝากกดไลค์ถ้ากดแชร์ด้วยจะดีมากๆนะครับสำหรับผลงานของแอดจะส่งเป็นแบบ สอง ประเภทครับ ประเภทที่ หนึ่ง แนวนอน ผลงานที่ เอ สิบแปด และประเภทที่ สอง แนวตั้ง ผลงานที่ บี สิบห้า นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป สามารถเข้าลิงก์ไปชม และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะดีมากๆนะครับ ปิดโหวตวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ครับ รีบๆเข้าไปโหวตช่วยแอดด้วยนะครับ เรามาเข้าประเด็นหลักครับสำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับในเกาหลีใต้กับวงการความบันเทิง อย่างหุ้น K-pop นะครับร่วงยกแผงถึง สี่ ค่ายใหญ่ที่ดิ่งถึง สามสิบถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ความนิยมของ K-pop ครับจะเพิ่มขึ้นในแวดวงเพลงระดับโลก แต่กลับขาดทุนหลักครับสำหรับ วาย จี นั้นร่วงไปถึง เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ วาย พี ลดลง เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม และ HYBE ลดลง สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ได้รายงานข่าวว่าศิลปิน K-pop จากเกาหลีใต้ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ด้วยการขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีชั้นนำในตะวันตก และติดชาร์ตอันดับหนึ่ง แต่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้สะท้อนให้เห็นได้จากผลการดำเนินงานของค่ายเพลง โดยสี่ค่ายเพลง K-pop ยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้นะครับล้วนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ HYBE Corporation เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ KOSPI ขณะที่ เอส เอ็ม Entertainment รวมถึง วาย จี Entertainment จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ KOSDAQ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นของ HYBE ร่วงลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม ร่วงลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ วาย จี ร่วงลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทที่ร่วงมากที่สุดคือ เจ วาย พี Entertainment ซึ่งร่วงลงมากกว่าครึ่งหนึ่งตั้งแต่ต้นปีร่วงลง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ การลดลงนี้สร้างความสับสนในขณะที่ศิลปิน K-pop เสริมสร้างตำแหน่งของอุตสาหกรรมบนเวที ดนตรีระดับโลก ทำลายสถิติ YouTube และ Spotify และแม้กระทั่ง Billboard Chart สถิติที่ Spotify มอบให้กับ ซี เอ็น บี ซี ได้เผยให้เห็นว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สตรีม K-pop บนแพลตฟอร์มพุ่งสูงขึ้นมากกว่า หนึ่ง ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกามากกว่า สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และมากกว่า สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่วง บี ที เอส นะครับ เป็นวงศิลปินที่มียอดขายสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ และ Blackpink ครับ กลายเป็นศิลปิน K-pop กลุ่มแรก ที่ได้ขึ้นแสดงที่เทศกาลดนตรีโคเชล่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ Blackpink ยังเป็นวงดนตรีเกาหลีใต้กลุ่มแรก ที่จะได้ขึ้นแสดงเป็นศิลปินหลักในงานเทศกาลดนตรีใหญ่ของสหราชอาณาจักร โดยขึ้นแสดงที่เทศกาลดนตรี บี ที เอส Hyde Park ในลอนดอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคิมกูยอน นักวิเคราะห์ทางการเงิน กล่าวว่าปัญหาการกำกับดูแลที่ซับซ้อน และรายได้ที่ลดลงนั้น ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับบริษัทค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ถึง สี่ แห่ง แม้ว่า บี ที เอส และ Blackpink จะทำลายสถิติต่างๆมากมาย แต่คิมกูยอนกล่าวว่า ปัจจุบันมีเพียงไม่กี่วงที่เพิ่งเดบิวต์เท่านั้นที่สามารถทำซ้ำความสำเร็จนั้นในตะวันตกได้ จากมุมมองของนักลงทุน เรื่องนี้ทำให้ความเชื่อมั่นลดลง เนื่องจากแสดงให้เห็นว่าการตลาดไม่ได้ขยายตัวเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลาเดียวกัน กำไรของ สี่ บริษัทค่ายเพลงก็ลดลง โดยแต่ละบริษัทมีการรายงานการขาดทุนจากการดำเนินงานปีต่อปีในไตรมาสที่สอง กำไรจากการดำเนินงานของ วาย จี ร่วงลง เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กำไรจากการดำเนินงานของ เจ วาย พี ลดลง เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม และ ไฮ บันทึกการลดลงเล็กน้อยที่ สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ กำไรร่วงลงเมื่อสื่อเกาหลีใต้รายงานว่ายอดขายอัลบั้มส่งออกลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทำนองเดียวกันกับ Seoul Economic Daily ก็ได้รายงานเมื่อเดือนกรกฎาคมว่ายอดขายอัลบั้มส่งออกของ สี่ บริษัทในช่วงครึ่งแรกของปี ลดลงเหลือ สี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ ล้านชุด จาก ห้าสิบสามจุดสี่ห้า ล้านชุด ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนักวิเคราะห์ทางการเงินคนนี้ยังบอกว่ายอดขายทางกายภาพคิดเป็นสัดส่วนรายได้ของค่ายเพลงส่วนใหญ่มาโดยตลอด และยังเป็นกลุ่มที่ทำรายได้มากที่สุดอีกด้วย พร้อมอธิบายว่ายอดขายทางกายภาพที่สูงนั้น แสดงถึงจำนวนแฟนๆ ซึ่งเมื่อขยายออกไปแล้ว จะเป็นตัววัดตลาดที่สามารถระบุกลุ่มเป้าหมายของบริษัทได้ องค์ประกอบที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้ครับคือแฟนไซต์ ซึ่งแฟนๆครับจะสามารถเข้าร่วมเพื่อพบปะกับศิลปิน และขอลายเซ็นบนอัลบั้ม โดยยิ่งซื้ออัลบั้มมากเท่าไหร่ ก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมงานแจกลายเซ็นจากแฟนๆมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นกิจกรรมดังกล่าวครับ จึงสร้างแรงจูงใจให้กับแฟนๆซื้ออัลบั้มมากขึ้น แม้ในยุคของการสตรีมเพลง ทั้งนี้ยอดขายอัลบั้มที่ลดลงนั้นไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อรายได้ แต่ยังทำให้เกิดคำถามว่าทฤษฎีการลงทุนที่ว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องและสูง นั้นมันล้มเหลวจริงหรือไม่ หลายคนก็ได้แต่หวังว่า T-pop นะครับจะสามารถขึ้นมารุ่งโรจน์แทน K-pop ได้ แต่มันอะไรก็เกิดขึ้นได้แหละครับ โอกาสของ T-pop ของเราอาจจะมีโอกาสจะได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ หวังว่ามันคงจะเป็นแบบนั้น เอาละครับหากใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ หรือว่าอยากพูดคุยกัน ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ